ไอ้สัว
ไม่พี่
ของไม่มีแล้วหรอ
มีคิดตันโก
มันต้องใส่ก่อนด้วยเหรอ
หนักเลย
ไม่ต้อง
ใส่ก่อน3 เบียร์โคตรมัน
ตีกันนัวๆเพื่อน
ไม่มียา
เอ้โหใจเย็นดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่หล่อเลยเว้ยเหี้ยเนี่ยมันไม่ค่อยหล่อเลยเว้ยเหี้ยเวลาเนี้ย เฮ้ยขอดิ
มา
ไอ้ต่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้ต่อย
กระจอก
เฮ้ยไม้มึงแรงยังวะ
กระจอก หัวแข็งเหรอ
พี่แจ็คเอาให้พี่จุ่มหมดแล้ว
อ๋อเขาตีไปกี่ทีพี่มีโอไหม
ไม่รู้30 50 ทีได้
โอ้น้อยกว่าพี่พีเยอะพี่พีตีไปเป็นน้อยเลย
ไม้แม่งมีเอฟเฟกอะไรด้วยไม่รู้ไอ้เหี้ยป้องกันตากูมืดมัวไอ้เหี้ย แรงด้วยไอ้เหี้ย
แรงอะ
damage นะเมื่อกี้ไม่ได้ตาปะหัวนะ
มันไม่ปั๊มยา
ตัวไหนมันใช้ไม่ถึง100 เมตร
มันปั๊มไม่ทันไงปั๊มโดนทีเดียวไง
เล่นได้บวก4อ่ะ
เดี๋ยว3 วินาที
มา
พร้อมลั่น โง่ไอ้เหี้ยเอ้า
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่ใช้ TMD ปะเนี่ย
กระจอก CMD อะไรอย่าร้อง ไอ้เหี้ย แต่กูใช้ไม้กอล์ฟก็ได้เอ้าไปไหนอะอ๋อ เอากูใช้ไม้กอล์ฟอ่ะ นี่ไม้กอล์ฟมา อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ล้มนั่งยืนเนี่ยมึงกูจะบอกให้มึงนะไอ้เจ็ดถ้ามึงจะล้มกูได้อะคือมึงต้องเอากูเป็นไม้ขีดไฟเหมือนไอ้แก๊ก โง่
ไอ้เหี้ยหัวมันหินไอ้เหี้ยตีก็ไม่ค่อยจะขี้หรอกไอ้สัตว์ กูบอกแล้วว่ามันมีโอกาสขี้เพื่อน มาวินเดียว
ไม่เกี่ยวไอ้เนี่ยที่มึงตีกูได้ว่ามันมีเอฟเฟกต์ช่วยมึงเท่านั้นแหละตอนแรกอ่ะ
หลบก่อนเดี๋ยวตาย โอ้ย
เฮ้ยตัวเดิมพันตัวเดิมพันตัวเดิมพัน
<laughs>
อะไร
ตัวเดิมพันตัวเดิมพัน
เออ
เออคิด
อันนี้เดิมพันอะไรอะไฮโลเหรอเดิมพันไฮโลเหรอตัวเนี้ย
ดูท่าเวลาเล่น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 
เดิมพันอะไรนี่เดิมพันอะไรเนี่ย
เดิมพันไฮโลเหรอตัวนี้เดิมพันไฮโลเหรอ
ตีไปดิ อ้าวเหี้ยนั่นตาย ตี
ก่อนเลยตัวเนี้ยตัวนี้เอ้ยเอาตัวนี้ไปกลับไปเขย่าไฮโลเลยตัวเนี้ยไป
ไปมาจุกมา
เดิมพันอะ
ไปมันรีไวได้เนี่ย
อะไรหรอ cancel ไง
ตีทีหนึ่งแล้วไหมครับอยากดูเอฟเฟกต์ครับ
cancel ไงวะ เฮ้ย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 
เอฟเฟกต์มีไหมเอฟเฟกต์มีไหมเอฟเฟกต์มีไหม
ไม่มีอ่ะมั่วจัดเลย กระจอก
โอ้
หลบก่อน อะไรกูไม่ตายหรอกเพื่อน สิง กระจอก กระจอก กระจอก
ใครมีกันแตกไข่ไหมครับ
อะไร โอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะตาย
มึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรสัตว์
อะไรกระจอกกระจอก
กระจอกทำอะไรมึง
กระจอก
ทำอะไรมึง
กระจอก กระจอก
ตีเปอร์เซ็นต์บวกสี่ไปไหนแล้ว
กระจอก
อ้าวแล้วมีที่ตีเปอร์เซ็นต์บวกสี่แล้วไม่บอกอ่ะให้ตีกันตั้งนาน
มันเป็นเหรียญ V8 ครับต้องไป
ทำอะไรมึงไอ้สัตว์
FK ก่อน
อ้าวเหรอ
กระจอก
ใช่ใช่มัน
แล้วก็ต้อง
ทำอะไร
ต้องไป
มีไท
มึงไอ้
V8 ก่อน
เทอากรรม
สัตว์
แล้ว V8 มันยังไม่มีครับต้องรอหลัง14
ทำอะไรมึง ทำอะไรมึงไอ้สัตว์ทำอะไรมึงไอ้สัตว์
กระจอก
ทำอะไรมึง
กระจอก
ทำอะไร
กระจอก
มันปะเห็นมันนะ
กระจอก
เป็นไรอ่ะโอ้โห
กระจอก กระจอก
โอ้นัวมากนัวมาก
ทำอะไรมึงไอ้สัตว์
กระจอก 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 อะไรอ่ะ อะไรตีไม่ขี้เลย
เว้ ย
ไอ้เหี้ยไม้กอล์ฟอ่ะ
ไอเจสนี่ว่ะ
ห่วย
เจ๊มึงเป็นอะไรวะมึงไม่มีไม้ขีดไฟเหรอวะมึงถึงเล่นไม่ได้มึงถึงเล่นไม่ได้อะ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
โอ้โดนเละเลยว่ะ
เฮ้ยเพลงหมดแล้วมาเพลงก่อนมา
เนี่ย
โอ้โดนเละว่ะ
ห่วย
มีใครขายกันแตกไหมครับ
เฮ้ยน้องจะประกันตรงกันแตกอะไรเวลานี้วะไปยังอ่ะ
ไปไหนไปไหน
ตีอะไรต่อเพื่อน
ไอ้ที่นี่หลับอีกแล้ว
ไอ้ปลมหลับอีกแล้วเหรอ
ว่านะว่าไงนะว่าไงเล่นกันเล่นโหนั่นกันใหญ่เลยเมื่อกี้โห
ไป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 
สวยนะ
เต้
ไม่ตีฉลามก่อนเหรอไอ้เมโลบาเมโล
ต่อเลย 48อ่ะเอาไว้ติดคงติดคลังอะไรเงี้ย
ติดค้างเหรอติดค้างมึงติดค้างไปกดแพ็คส้มเองได้ปะ900อ่ะได้ปะ
อะไร เอาอะไรอีก
เอาเดี๋ยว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 
ไปกดแพ็คส้มเองได้ปะ900อ่ะ
ผมเอง เออเอาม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 าเอา
ไปกดเดี๋ยวไปกดไปกดไปกด
48 48
ไปกดเองสิไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย เอา
มึงไปกดเองสิ
กดอะไรกดยังไง
โอ้
ได้ได้ได้
กดยังไง
เรียกเล่นไงเรียกเล่นเรียกเล่น
เขาให้ฟรีเหรอ
พี่คุยอะไร900ก็พูดอยู่ไอ้สัตว์
900 บาทเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยก็อะไรเพื่อนผมไม่มีตังค์เพื่อน
มากูบอกให้มึงไอ้นี่ไงมึงไอ้นี่ดิ
อะไรนะ
วาย ไอ้นี่ดิ
บอกให้เขาตรงผ่านไอ้เจสได้ไหมได้เจสให้กูได้ไหม
หืม900ไงเพื่อน
ตอนแล้วผมไม่มีตังค์เพื่อนผมพูดอยู่เนี่ย
ไอ้
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไม้ก็อะไรเนี่ยไม้อะไรบอกไม่บอกอะไร
บวกห้าครับบวกห้า
โอ้เล่นอย่างกากอ่ะโอ้มาก
มาโปรโมท skin ใหม่ครับ
ขอได้ป่ะ skin เลข24
แล้วกินอะไรอันนี้ได้กินเปรี้ยวอะไรอันนี้ได้กินเบียวอะไรเนี่ย
อ้าวคือ
อ้าวกล่องมึงเต็มนี่มึงไม่ใช้กล่องเลยเหรอ
มันคือจะกินอะไร ไม่ได้ใช้
skin กูเท่กว่าเพื่อน มันไม่มี skin นะคิดมึงรู้ป่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ พูดแต่แม่งนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์ไม่มี เดี๋ยวน้องถามมาว่ามีเอฟเฟกต์ไหม
แต่ไม้เหี้ยเจ็ดแม่งโคตรน่ารำคาญเลยว่ะเหี้ยไม้เนี่ยไม้เนี่ย
มึงเจอนี้น่ารำคาญกว่าเดี๋ยวมึงเว้ย
นี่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 
เออน่ะน่ะน่ะ
เออนั่นน่ะที่พี่แจ็คใช้อ่ะอย่างเฮี้ยพี่พุ่งตรงโคตรเฮี้ย skin นะพี่
มึนหัวเว้ยมันมึนหัว
หน้ากูเลยเนี่ย
มึนหัวพี่เล่นไม่ไหวเล่นไม่ไหวพี่
แม่งทำให้คอมกูแหลกด้วยนะเนี่ย
เล่นไม่ไหวพี่ skin พี่แจ็คอะ skin นั้นอะ
มึงปิดเอฟเฟกต์เดย์เวลาเล่นอะ
พวก
ปิดได้ด้วยเหรอ
ไอ้แบบพวกคนโหดมาเจอแม่งเซ็งหมดอะเจออย่างเงี้ยเขาเซ็ง
หัวเบี้ยวอะพี่เล่นยาก
ปิดเอฟเฟกต์ไงเพื่อน
มันปิดได้ด้วยเหรอ
นี่อันนี้
ปิดไม่ได้
ปิดได้ ใช่เหรอ
น่ารำคาญ
ปิดได้เหรอ
กูแบบนี่ไงเอฟเฟกต์ตัวโออะเอฟเฟกต์อะ ไอ้เมโลลองแทงกูดิไอ้เมโลลองแทงกูดิกูปิดเอฟเฟกต์ละ
น่ารำคาญจริงว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เอาดีมันปิดไม่ได้ป่ะพี่
ค่อยมาเทพรุ่งนี้ไอ้จู่ค่อยมาเทพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้
เทนอะไรมันอะไร
ของใช้อะ เอาไปตีหาตีมีดเดี๋ยว
วอโซนบ้าวอโซนบ้าเฮียขวไปไหนเพื่อนมาดิไอ้บอลโลมาดิเดี๋ยวแทงบอลโลมา
เออ เดี๋ยวดูโคดิเซกก่อนนะนึงกดโคดิเซกมา
เปิดมาแล้วเหรอ
หาวะ เออเหมือนได้7 วันเอง
แรงอ่ะแรงอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้ขับ โอ้ยเฮียท่านร้องอยู่แก๊งเลยเหรอหลอนจัดเลยเฮีย
รออะไรอ่ะ
นี่ถ้าเจอสมัยก่อนนี่โอ้โหเยี่ยวแตกนะ
<laughs>
ก็เยอะแตกไปแล้วแม่รอบหนึ่งอะ ทำไมที่มึงเฟื่องฟูอะแบบเย่เฟื่องฟูอะเย่หล่อ
ไม่ตอนกูเฟื่องฟูมันยังไม่เกิดเลยแก๊งมันอะ
หล่อ
แก๊งมันจะเป็นแก๊งเล็กโดนยังแบบยังขอแบบขอฟาร์มอยู่เลยเพื่อนจำไม่ได้เหรอ
หล่ออะไรอะ
อ่ะไอจุกจำได้อะจำได้แม่นว่าจุกว่าไอจุกอยู่
มึงพูดสิจุกเป็นอะไรแล้วมันไม่พูดอะเป็นอะไรอะ เฮ้ย แอร์ไทม์อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเหี้ยห่วย